พอพูดถึงเรื่อง การสร้าง list ของข้อมูลนะครับ Grasshopper มีคำสั่งหรือ component อยู่ค่อนข้างมากในการสร้าง list ของข้อมูล การสร้าง list ของข้อมูลนะครับ ถ้าเราอยากจะรู้ว่ามีคำสั่งอะไรบ้าง เราสามารถจะไป แอบดูได้ในแท็บข้อมูลของ set นะครับของ sequence ชุดนี้ ทั้งหมดเลยนะครับในกลุ่มที่2นะครับจะเป็นกลุ่มที่ช่วยสร้าง list ของข้อมูลขึ้นมา ผมดึงตัวอย่างออกมาจากในกลุ่มนี้ครับประมาณ 6 คำสั่ง ที่คิดว่าน่าจะ เอามาใช้สร้าง list ได้ไม่ซับซ้อนนะครับ อันแรกสุดที่ใช้กันเป็นประจำและใช้บ่อยๆ ก็คือคำสั่ง range นะครับเอาอย่างที่บอกก่อนนะครับว่าคำสั่งที่ผมเอามาวางเนี้ยผมยังไม่ได้ ปรับข้อมูลอะไรที่อยู่ข้างใน หรือว่า Input อะไรอยู่ข้างในนะครับ บางตัวเอามาวางปุ๊บเกิดเป็นสีส้ม บางตัวเอามาวางปุ๊บเป็นตัวปกติ บางตัวก็ไม่มีอะไรนะครับ ที่ทำอย่างนี้เพราะอยากจะให้รู้ว่าข้อมูลแต่ละอันเนี่ยนะครับ component แต่ละอันเนี่ยบางที Grasshopper เขาจะ มีการใส่ค่า input ให้อยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่นคำสั่ง range นะครับ เป็นคำสั่งในการสร้าง list ของข้อมูล ซึ่ง list ของข้อมูลตรงนี้นะครับ เกิดจากการสร้างตัวเลข ระหว่าง 0 ถึง 1 นะครับ ผมเอาเมาส์มาค้างไว้ที่ input D สร้างตัวเลขระหว่าง 0 ถึง 1 โดยตัวเลขที่สร้างขึ้นมา ไม่สนหรอกครับว่าจะสร้างตัวเลขอะไร แต่นะครับ ขอให้มี step ในการสร้างเนี่ยมีอยู่ 10 step ด้วยกัน จาก 0 ถึง 1 มี 10 step แล้ว component range จะทำการหาตัวเลขให้นะครับ ระหว่าง 0 ถึง 1 ถ้าแบ่งเป็น 10 step ปุ๊บเนี่ย ค่าตัวเลขระหว่างกลางจะเป็นเท่าไหร่นั่นคือความสามารถของคำสั่ง range นะครับคำสั่ง series คืออะไรนะครับคำสั่ง series เอามาต่อเข้ามาคำสั่ง series จะทำงานในการสร้าง list เหมือนกัน แต่มีขบวนการการทำงานที่แตกต่างจาก range นะครับ ก็คือจะมี input อยู่ 3 ตัวนะครับ ตัวแรกจะบอกว่าอยากให้เริ่ม ตัวเลขตัวแรกเนี่ยที่ จำนวนอะไรนะครับ กรณีนี้คือเริ่มการสร้างจากเลข 0 และ step ในการสร้างว่าตัวเลขตัวที่ 2 หลังจากเลข0เนี่ยอยากจะให้มีความต่างจากเลข 0 เท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น step เท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นเขาก็จะสร้าง 0 แล้วเป็น 1 จาก 1 ก็จะกลายเป็น 2 เพราะฉะนั้นทุกๆ step จะห่างกัน 1 หน่วยนะครับ แล้วสร้างไปกี่จำนวนนะครับ ก็จะอยู่ที่ตัว C ตัวเขาตัวสุดท้ายสร้างไป 10 จำนวนนะครับ ดูจาก Range ได้ตัวเลข List แบบนี้ ดูจาก Series ได้ตัวเลข List แบบนี้ ไม่เข้าตาเลยเนาะ คงไม่สามารถจะเอามาช่วยในการสร้างจำนวนชั้นแบบนี้ได้นะครับ Sequence หลักเป็นยังไงนะครับ ผมขอโยงเอามาเสียบเข้ามานะครับ Sequence เอา Component Sequence ลงมาปุ๊บนะครับ แล้วยังไม่ต้องป้อนค่าอะไรใน Input ต่อ Output ออกมา มีตัวเลขเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เป็นลำดับของตัวเลข หลักการในการสร้างตัวเลขของ Sequence ถ้าไม่รู้หลักการอาจจะงงๆนิดนึง แต่ผมขออธิบายแบบนี้ครับ เขาจะมีตัว Input อยู่ 3 ตัวนะครับ ตัวแรกคือตัวที่สำคัญที่สุดที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น notation วงเล็บตัว n ตรงนี้แหละครับ เป็นตัวที่บอกว่าตัวเลขที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีเขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์ยังไงกับตัวเลขที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับ ตัวเลขที่จะเกิดขึ้นมีความสำคัญอย่างไรกับตัวเลขที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าผมเอาเมาส์ตอนนี้เอาเมาส์ค้างไว้อยู่ เราจะเห็นว่ามันจะมี notation ก็คือเป็นเขาเรียกเป็น format ของ sequence เขียนไว้ว่า n ลบ1บวก n ลบ2นะครับ จาก format ตรงนี้นะครับ สามารถอธิบายได้ว่า ตัวเลขที่จะเกิดขึ้น คือตัวเลขที่เกิดจากค่าก่อนหน้านี้ 1 ค่าบวกกับค่าก่อนหน้านี้ 2 ค่า เราอาจจะบอกว่าตัวเลขก่อนหน้านี้ 1 ค่า บวกตัวเลขก่อนหน้านี้ 2 ค่านะครับจำคำพูดตรงนี้ไว้นะ แล้วกลับมาดูตรงผลลัพธ์ครับไอ้1 1เนี่ยเราคงสงสัยว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ มันเกิดขึ้นจากตัว input ตัว i ตัว initial ตัวสุดท้ายตรงนี้มันจะเป็นตัวที่กำหนดว่า การสร้างลำดับ sequence ในครั้งนี้นะครับ จะมีตัวเลขเริ่มต้นอะไร กรณีนี้นะครับเขาให้ตัวเลขเริ่มต้นเป็นเลข 1 2 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นคงไม่ต้องอธิบายอะไรมาก เพราะว่าเลข 1 2 ตัวที่อยู่ที่ index ที่ 0 กับ index ที่ 1 เนี่ยก็เป็นตัวเลขที่เราเป็นคนกำหนดเองว่าตัวเลข 2 ตัวแรกคือ 1 กับ 1 ส่วน ตัวเลข ที่อยู่ใน index ที่ 2 ที่เป็นเลข 2 ครับ ตัวนี้แหละครับเป็นตัวที่หลายคนคงงงว่ามันเป็น 2 ได้ไง แล้วทำไมตัวนี้เป็น 3 แล้วเป็น 5 แล้วเป็น 8 ถ้าเราลองมาแอบดูความสัมพันธ์มันนะครับ เราจะรู้ว่าเลข2เนี่ย ความสัมพันธ์ของการเกิดเลข2เนี่ยมันคือเอา เลขที่เกิดก่อนหน้านี้ก็คือเลข 1 มาบวกกับเลขที่เกิดก่อนหน้านี้อีก 1 ลำดับก็คือ1บวก1เป็น 2 เลข 3 เกิดจาก ตัวเลข 2 บวกเลข 1 เลข 5 เกิดจาก 3 บวก 2 เลข 8 บวกจาก 5 บวก 3 เลข 13 บวกจาก 8 บวก 5 แล้วการที่มันสร้างมาจำนวน 20 จำนวนเนี่ยก็ คงหนีไม่พ้นการกำหนดค่า length ของ sequence ว่าให้มันสร้างมากี่จำนวนนะครับกรณีนี้คือ 20 sequence ก็คงไม่น่าเหมาะกับการเอามาทำ list แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ 3 ตัวแรกตรงนี้ก็คง ตกลำดับไปในการเอามาแบ่งเป็น floor plate นะครับ ทีนี้ มีอีก 3 ตัวที่น่าสนใจนะครับ ที่มีแนวโน้มว่าอาจจะเอามาทำประโยชน์ได้ 3 ตัวถัดมาก็คือ Duplicate Data นะครับ Repeat Data แล้วก็ Stack Data ทั้ง 3 อันตามด้วยคำสั่งคำว่า Data ดังนั้นทั้ง 3 ตัวนะครับเอามาวาง Duplicate กับ Repeat Data ออกมาเป็นสีส้ม เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่มีข้อมูลที่เป็น Input ใดๆเกิดขึ้นนะครับ หรือว่าให้อยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการกรอกข้อมูลเข้าไป ผมทำการทดลองครับว่าถ้าเรามี ข้อมูลดิบอยู่แล้วที่เป็นข้อมูลที่เป็นจำนวนชั้นนะครับ กับ ความสูงของชั้นอยู่แล้ว เราจะเอามาใช้คำสั่งไหนดีนะเพื่อให้เกิดประโยชน์เพื่ออะไรเพื่อให้ได้ list ตัวนี้ออกมานะครับ list ตัวนี้ ผมทดลองกับ duplicate data ก่อนนะครับ ดูซิว่า duplicate data ทำงานแบบไหน ชื่อมันก็บอกว่าทำเอา data มาทำซ้ำๆเนาะเพราะฉะนั้น ก็ลองดูแล้วกันลองเอา ค่าความสูง ใส่เข้าไปนะครับ บอกให้ทำการ duplicate ค่าเหล่านี้หน่อย duplicate ทำซ้ำเลข 1 เลข 5.5 3.5 หน่อย ดูซิว่าผลลัพธ์เป็นยังไง ผลลัพธ์เป็นการเอาเลข แต่ละชุดแต่ละชุดเนี่ยมาทำซ้ำกันจริงๆนะครับ แต่คำถามคือ เอ๊ะ แล้วทำไมมันทำกันซ้ำกัน 2 ตัว 2 ตัวตรงนี้เกิดจากสิ่งที่เรากำหนดในค่า n ครับ ค่า n ก็คือบอกว่าช่วยทำให้มันซ้ำ2ครั้งให้หน่อยนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนจาก 2 เป็น 3 นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ก็จะมีกลุ่มตัวเลขเกิดขึ้น 3 ชุดด้วยกัน คำเตือนนิดนึงในการสร้าง list นะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้ข้อมูลที่ผมกรอกให้เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เป็น ตัวเลขเนาะแต่ตัวเลขเหล่านี้ มันเป็นตัวเลขที่เขาเรียกว่าเป็น multi line data ก็คือมีการ กด enter หนึ่งครั้งอย่างหนึ่งกด enter พิมพ์ 5.5 แล้วกด enter แล้วก็พิมพ์ 3.5 นะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มที่เรียกว่าเป็น multi line data เนี่ยกลุ่มนี้จะถือว่าเป็นข้อมูลชุดเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูเวลาคำสั่ง duplicate data เขาสร้างออกมาเนี่ยเขาจะแบ่งข้อมูลเป็นกลุ่มแรกกลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 3 นะครับ ถ้าเราอยากจะให้ข้อมูล ที่เรามีอยู่แบ่งเป็น บรรทัดบรรทัด สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือหลังจากพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ พิมพ์ข้อมูลเสร็จแล้ว เราสามารถจะคลิกขวาที่ panel แล้วก็ทำการยกเลิกนะครับ multi-line data ออกไป ข้อมูลที่เป็น multi-line data ก็จะกลายเป็นข้อมูลที่เป็น item ของใครของมันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ต่างกันครับ หลังจากที่ผม disable multi-line data Component duplicate data ก็จะเอาข้อมูล 3 item ตรงนี้นะครับ ที่เป็น list ตรงนี้นะครับ มาทำ ซ้ำ3รอบตามเขาเรียกว่า ตามค่าที่ผมใส่ตรงนี้อยากให้ copy 2 รอบก็ ปรับเป็นเลข 2 อยากให้เป็น 4 ก็ปรับ 4 นะครับ ก็ซ้ำไปเรื่อยๆนะนี่คือการทำงานของ Duplicate Data ซึ่งแบบนี้ก็ไม่น่าจะใช่เนาะคงไม่ได้มีประโยชน์ในการเอามากำหนดเป็นความสูงของแต่ละชั้นแบบที่เราต้องการ ถัดมานะครับ Repeat Data คืออะไรแต่ตัวส้มเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมเอา โยงมันออกมาก่อน เพราะตอนนี้มันยังไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ ผมเอาข้อมูลที่มีอยู่ตรงนี้แหละก็คือความสูงของชั้นใส่เข้าไปที่ตัว D ซึ่งก็มาจาก Data วงเล็บ D แล้วก็บอกว่า as list เลยนะต้องการข้อมูลที่เป็น list นะครับ ใส่เข้ามานะครับ ยังไม่ประมวลผลให้อีก เพราะอะไร เพราะว่าค่า L ครับ ค่า L ก็คือ length ของข้อมูลยัง เป็นโบโบอยู่นะครับ เป็นลมอยู่ empty นะบอก empty integer parameter ยังไม่มีข้อมูลนะครับ Repeat data จะทำงานต่างกับ duplicate data นิดหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเจ้าเนี่ย เขา repeat data เนี่ยไม่สนครับว่าชุด data หรือว่า list แรกที่เรามีเนี่ย ข้อมูลจะเป็นกี่ชุดนะครับ เขาจะสนแค่ว่า อยากจะให้ข้อมูลผลลัพธ์สุดท้ายของข้อมูลที่เป็น list เนี่ยมีข้อมูลอยู่กี่ item อยู่กี่ชิ้น กรณีบอกว่าเฮ้ยช่วยทำการทำข้อมูลที่มีอยู่ 3 ชิ้นนะทำซ้ำให้หน่อยเถอะนะครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้จากการซ้ำเนี่ยก็คือขอให้แค่มีแค่ ตัวเลข 4 ชุดแค่นั้นพอนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้ก็คือ ก็อยากได้ 4 ชุดใช่ไหมก็ทำการ repeat ครับ 1 5.5 3.5 แล้วก็ทำการ repeat ซ้ำเข้าไปที่เลข 1 ด้านบนก็ครบ 4 ตัวนะครับ อยากได้ 4 5 ตัวเลข ก็เปลี่ยนเป็น 5 ก็เอาตัวที่ 2 มาซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ duplicate เหมือนกันเนาะแต่ผลลัพธ์ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็คงรู้ตอนนี้คงรู้ว่าแหละว่าตัวสุดท้ายนี่แหละคือตัวที่เราจะเอามาใช้ในการสร้าง list ของความสูงของแต่ละชั้นนะครับ ก็คือคำสั่งที่เรียกว่าเป็น stack data stack data เพราะฉะนั้น stack data ทำงานยังไงนะครับ เป็นการ repeat ข้อมูลหรือ duplicate ข้อมูลเหมือนกัน แต่เป็นการ duplicate ข้อมูลที่เราสามารถจะกำหนดได้ครับว่าข้อมูลแต่ละข้อมูลที่ใส่เข้าไปเนี่ยอยากจะให้ทำการ repeat กี่รอบกี่ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นจำนวนของ floor เนี่ยเป็นตัวที่บอกว่าอยากจะให้ข้อมูลเหล่านี้ทำการ duplicate หรือ repeat กี่ครั้ง เพราะฉะนั้นก่อนที่จะป้อนข้อมูลเข้ามาตรง stack data ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมคลิกขวาแล้วก็ยกเลิกหรือ disable multi-line data ซะนะครับ เพื่อให้ข้อมูลมันออกมาเป็น item ของใครของมัน แล้วก็รวมกันอยู่ในกลุ่มของ list เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าผมเอาข้อมูลที่เป็น number of floor นะครับ บอกว่าให้มัน repeat กี่ครั้งเนี่ยนะครับ มาผสมผสานกับจำนวนความสูงของแต่ละชุดแต่ละกลุ่มนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ออกจะมาเป็นแบบนี้ทันที ผมบอกว่าเอาความสูงก็คือ Data มาใส่ตรง Data นะครับจริง Data มันก็คือ Data ทั้งคู่เนาะก็คือเอา number of floor นะครับ คือเป็น list ของ Data เหมือนกันเอามาใส่ตรง S นะครับ ก็คือตรง stack ว่าให้มันเป็น stack กี่ครั้งกี่รอบ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะเป็นในลักษณะตาม list ที่เราต้องการแบบนี้ทันที เพราะฉะนั้นในแบบฝึกหัดนี้นะครับนะคำสั่งในการสร้าง list ของข้อมูลนะครับ เราจะใช้ stack data มาทำให้เกิดประโยชน์นะครับ